พวกผีกว่าน่ะย่อย
อืมสวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับ เอาวันนี้นะครับ สวัสดียามเช้าตอนเช้าๆนะครับ ทุกคน นี่ครับบิสมาสเตอร์หน่อยของผมนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งวันนะครับนี่ บิสมาสเตอร์หน่อย ผู้ใดเคยเห็นบิสมาสเตอร์หน่อยไหมครับนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยจุ่มไหม
หรือว่าไทเกอร์นะครับอันนี้ชื่อชื่อพ่อพันธุ์นะครับ นี่ จมูกสีชมพูได้พี่น้องเลยนะครับ เออตา เห็นไหมครับ เออขนตา จะบอค่อยออกสีดำได้พี่น้องเลยส่วนมากมันจะเป็นสีชมพูนะครับ สีแดงแต่แม่แม่ของมันเป็นสีสีดำได้พี่น้องเลยเป็นงัวธรรมดา นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิด ตัวนี้นะครับมันโตมากนะครับเป็นตัวแม่เนี่ยถ้าเกิดผสม ผสมงัวต่างประเทศงัวตัวใหญ่พันธุ์ตัวใหญ่ๆนี่ครับได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเพราะว่าแม่มันตัวใหญ่นี่ครับ โครงสร้างมันใหญ่ได้เป็น งัวตัวใหญ่นะครับเขาเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ มันจะเริ่มเติบโตออกมามันก็จะสวยงามเลยพี่น้องเด้อนะครับ พันธุ์งัวนี่ครับ เราต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับ นี่ผมผสมเทียมนะครับ นี่สายพันธุ์ก็ เป็นของไทเกอร์ครับแต่ว่าคล้ายๆบิสมาสเตอร์แหละพี่น้องเลยนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับเป็นงัวประเภทบ่มีเขานะพี่น้องนะนะครับ งัว สายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสีแดงนะครับเนี่ย สีแดงหัวนะครับ หัวกลมๆเหมือน พ่อมันเลยนะครับนี่ตามภาพที่ภาพ เอ่อ เพิ่นเอามาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ จมูกมันนี่แล้วพี่น้อง จมูกมันจะสีแดงๆนะครับ หลังจากที่มันคลอดออกมาแล้วนะครับ ผมก็ จะฉีดยากระตุ้นนะพี่น้องนะกระตุ้นแม่งัว ให้มันมีน้ำนมนะพี่น้องนะกระตุ้นน้ำนมแล้วก็ ฉีดยาแก้อักเสบนะครับ อักเสบอันมดลูกมันนะครับพี่น้องคล้ายๆก็ว่าให้มดลูกมันเข้าอูนะครับเพื่อมัน ออกลูกมา ปีต่อไปนะครับมดลูกมันก็จะดีนะครับเพราะ เวลาเราผสม เทื่อเดียวให้มันติดไปเลยนะพี่น้องไม่ต้องไปผสมหลายครั้งครับ ต้องกระตุ้นนะครับ แล้วก็ฉีด อาหารเสริมนะครับฉีดยายาวิตามินให้มันนะครับยาบำรุงว่าง่ายพี่น้องเลย เพราะว่า ลูก งัวมันกินนมนะครับ แล้วก็ จอยนะครับบางตัวนะครับต้องบำรุงดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้ งัวตัวแม่นี่ครับมีน้ำนม มาหลายๆนะครับ ให้มีน้ำนม เยอะ ที่สุดนะครับเดี๋ยวลูกมันก็จะเริ่มเติบโต ใหญ่ เร็วเลยพี่น้องเร็วลูก งัวตัวนี้นะครับ ตัวจะตัวใหญ่ นี่ นะครับ มันวิ่งไปวิ่งมาพี่น้องเลย แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ อย่าให้อาหารมันเยอะ นะครับให้เป็นเวลาเราจะให้ ให้เช้าให้เที่ยงนะครับอาหารเสริม นะครับช่วงนี้ผมมาท่านออกจากคอกนะครับหามันแข็งแรงลูกมันแข็งแรงให้ครบ สามวัน สองวันนะครับ ผมก็จะเอาออกไป ทุ่งทุ่งหน้านะครับ เนี่ย ให้มันวิ่งเล่น หรือให้มันกินหญ้านะครับนี่ ข้าวโพดได้พี่น้องนะเอาข้าวโพดให้มันกิน นี่ ข้าวโพดแช่น้ำนะครับให้มันฟุยๆจังหน่อย มันแข็งนะครับมันกินบ่ได้เป็น ข้าวโพดอาหารสัตว์ นี่ครับ งัวกินหลายบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อมันท้องอืดนะครับ กระเพาะมัน บ่ย่อยย่อยยากนะครับ ต้องให้มันกินทีละเล็กทีละหน่อย มันหมดเราก็ต้องคอยเติมใหม่ให้กินเป็นเวลา พูดง่ายๆนะครับ